ใต้ผืนสมุทรที่ลึกที่สุด ในร่องน้ำที่ยังไม่เคยมีใครสำรวจ คือที่อยู่ของคราเคนหมึกยักษ์โบราณผู้มีสติปัญญาเหนือสัตว์ทั่วไป มันเฝ้ามองโลกมานับพันปี แต่การมาเยือนของเรือดำน้ำวิจัยโอเชียนิก้าได้ทำลายความสงบสุขนั้นโดยไม่ตั้งใจ เหตุการณ์นี้ได้เปิดประตูสู่ความขัดแย้งที่ซับซ้อน ระหว่างการสำรวจของมนุษย์ กับการรักษาสมดุลของธรรมชาติ คราเคนเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับมนุษย์ ผ่านเทคโนโลยี และสัญญาณแปลกๆที่ถูกปล่อยออกมา เกิดความอยากรู้อยากเห็นปะปนกับความระแวง ขณะเดียวกัน ทีมนักวิทยาศาสตร์บนเรือโอเชียนิก้านำโดยดรเอลิซาเบธ ลิซ การ์เซีย นักชีววิทยาทางทะเลผู้เปี่ยมด้วยความมุ่งมั่น และไรอัน โอคอนเนล วิศวกรใต้น้ำผู้เยือกเย็น ต้องเผชิญหน้ากับคำถามทางจริยธรรมที่หนักหน่วง พวกเขาควรเปิดเผยการมีอยู่ของคราเคนหรือไม่ และพวกเขาจะปกป้องมันจากกลุ่มผู้ไม่หวังดีที่พยายามจะช่วงชิงความลับใต้ทะเลได้อย่างไร เรื่องราวจะเผยให้เห็นถึงวิวัฒนาการทางอารมณ์ของคราเคน การดิ้นรนของสิ่งมีชีวิตในทะเลลึกที่ได้รับผลกระทบ และความสัมพันธ์อันเปราะบางระหว่างสองเผ่าพันธุ์ที่ต่างกันสุดขั้วนำไปสู่บทสรุปที่ไม่คาดฝันถึงอนาคตของมหาสมุทร คราเคนซึ่งครั้งหนึ่งเคยรู้สึกเพียงความสงบสุขอันยาวนาน บัดนี้กลับสัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนที่ไม่คุ้นเคย การปรากฏตัวของโอเชียนิก้าไม่ใช่แค่เรือลำหนึ่ง แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่ประดิษฐ์ขึ้นอย่างซับซ้อน เคลื่อนไหวด้วยเสียงหึ่งหึ่งที่ก้องกังวานไปทั่วอาณาเขตอันเงียบสงบของมัน การสำรวจอันไม่หยุดหยันของมนุษย์ได้ปลุกเร้าความสงสัยในจิตใจโบราณของมัน ผ่านเซ็นเซอร์อันละเอียดอ่อนของมัน คราเคนรับรู้ถึงพลังงาน ความร้อน และสัญญาณเสียงที่ซับซ้อน มันเรียนรู้ที่จะแยกแยะรูปแบบของเรือดำน้ำ แยกแยะเสียงของเครื่องจักรจากเสียงของธรรมชาติที่คุ้นเคย แต่ยิ่งเรียนรู้มากเท่าไหร่ ความไม่ไว้วางใจก็ยิ่งก่อตัวขึ้น สัญญาณที่มนุษย์ส่งออกไปนั้นดูเหมือนจะไม่มีความหมาย และพฤติกรรมของพวกเขาก็คาดเดาไม่ได้ บนเรือโอเชียนิก้า ดรลิสและไรอันกำลังเผชิญกับพายุของข้อมูล และการตัดสินใจที่ยากลำบาก ข้อมูลที่รวบรวมได้เกี่ยวกับคราเคนนั้นน่าทึ่งเกินกว่าที่ใครจะจินตนาการได้ มันไม่ใช่แค่สัตว์ทะเลขนาดใหญ่ แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความรู้สึกและสติปัญญา ดรลิสเชื่อมั่นว่าการค้นพบนี้สามารถเปลี่ยนแปลงความเข้าใจของมนุษยชาติเกี่ยวกับชีวิตบนโลกได้อย่างสิ้นเชิง แต่ไรอันมีความกังวลมากกว่านั้น เขาเคยได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับบริษัทเทคโทเน็กซ์ของเศรษฐีผู้ทะเยอทะยานอย่างมิกกี้ จาง ที่มักจะฉวยโอกาสจากการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ เพื่อผลประโยชน์ทางการเงิน ความลับของคราเคนอาจตกไปอยู่ในมือคนผิดได้ง่ายแน่ ในขณะที่พวกเขากำลังถกเถียงถึงแนวทางที่ดีที่สุด เสียงเตือนภัยก็ดังขึ้นจากห้องควบคุม เราตรวจพบสัญญาณแปลกๆครับ ดรกาเซีย เจ้าหน้าที่เทคนิคชายหนุ่มชาวไทยชื่อเอกรายงาน เสียงของเขาเต็มไปด้วยความกังวล มันไม่ใช่สัญญาณของโอเชียนิก้า ไม่ใช่คลื่นเสียงธรรมชาติ และไม่ใช่ของเรือลำอื่นที่เรารู้จัก คราเคนกำลังสื่อสาร และมันกำลังส่งสัญญาณที่เต็มไปด้วยความไม่พอใจ คลื่นพลังงานที่ไม่เคยมีมาก่อน เริ่มแผ่กระจายออกมาจากตัวมันทำให้ระบบของโอเชียนิก้าทำงานผิดปกติ เราต้องถอยออกไปเดี๋ยวนี้ ไรอันตะโกนสั่ง ระบบนำทางขัดข้อง การสื่อสารก็ติดติดดับดับดรลิสมองไปยังจอภาพที่แสดงภาพเบื้องนอกของเรือ เผยให้เห็นเงาดำทะมึนขนาดมหึมาที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว มันกำลังปกป้องอาณาเขตของมัน เธอพึมพำ ขณะที่เรือเริ่มสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงจากแรงกระแทกที่ไม่สามารถระบุได้ เอกพยายามอย่างเต็มที่เพื่อกู้ระบบ ผมกำลังลองใช้โปรโตคอลการสื่อสารสำรองครับ อาจจะพอส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ ท่ามกลางความโกลาหล คราเคนก็เริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง ไม่ใช่ด้วยความโกรธเกรี้ยว แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็นที่เพิ่มมากขึ้น มันส่งคลื่นความถี่ต่ำที่สะท้อนกลับไปยังโอเชียนิก้า สร้างภาพสามมิติของเรือภายในจิตใจของมัน มันกำลังพยายามทำความเข้าใจ นี่คือการเผชิญหน้าที่แตกต่างจากการล่าหรือการป้องกันตัว มันคือการประทะกันของอารยธรรมที่แตกต่างกันสิ้นเชิง และมันจะกำหนดอนาคตของสิ่งมีชีวิตทั้งสองเผ่าพันธุ์ เรื่องราวยังคงดำเนินต่อไป โดยมีอุปสรรคและความลับใหม่ๆ รอการเปิดเผยอยู่เบื้องหน้า